ทักแก่ค่ะทุกคน ครูย๊ะว่าพาเที่ยวมั่งนะคะ วันนี้ครูย๊ะพาเข้าครัวทุกคน นี่ อันนี้ไม่ใช่ใบขามนะทุกคนนะ มันไม่ใช่ใบมะขาม แต่มันคือ คะ เดี๋ยวเลย แต่มันคือใบส้มป่อยทุกคน ได้ยินชื่อกันมานานแล้ว ต้มส้มป่อย ต้มส้มป่อยนี่ ครั้งแรกที่ทดลองต้ม แล้วก็ครั้งแรกที่ทดลองกินทุกคน ใบส้มป่อยที่กิ่งมัน ที่ก้านมันจะเป็นหนามๆ นะทุกคนนะ เป็นหนาม ถึงใบมันจะอยู่กันในหนามนั้นทุกคนนะ เห็นเลยไหม หนามพันนั้นเลย แหลมมาก หนามมันก็คล้ายๆ กับหนามชะอมเลย ถึงใบมันก็จะอยู่คล้ายๆ ใบขาม อันนี้เป็นก้านใบมัน เป็นก้านใบทุกคน นั่นแหละเดี๋ยว นี่ อันนี้คือก้านใบเนี่ย ถึงก้านใบนี้มันก็จะอยู่คล้ายๆ ใบขามเลยนะ ใบมันก็จะสลับไปสลับมาเหมือนใบขามมันเลยทุกคน ที่อีกอย่างหนึ่ง อ้าว อย่าร้องเพลงเลย เราไม่ใช่อยากฟังเสียงเขา ถึงน้ำมันจะออกสีม่วงๆ ทุกคนเนี่ย นี่คือน้ำใบส้มป่อยนะ จะออกสีม่วงๆ อันนี้เลย รสชาติมัน เดี๋ยวชิมแลก่อน แป๊บหนึ่งนะทุกคนนะ ชิมก่อน รสชาติมันจะเค็มหวาใบขามอะ คือถ้าต้มส้มใบขามนั้น ต้มส้มใบขามมันรสชาติมันจะออกบางๆ คืออันนี้ต้มส้มใบส้มม่วง มันจะ โอ้ รสชาติมันจะเค็มๆ คล้ายๆ กับ เหมือนต้มส้มลูกกำ ลูกหลมพี อะไรแบบนั้น ประมาณนั้นเลยอะทุกคน พอเดี๋ยวพอมาบอกว่าคล้ายๆ รสชาติลูกหลมพี พอจะนึกออกทีนั้นนะ เหมือนกับเราต้มส้มใส่ลูกส้มหลมพี หลมพีนี่ หน้าตาพันไหนหลาว ลองไปเสิร์ชหาเลยนะทุกคนนะ ส้มหลมพี อันเนี้ยมันประมาณนั้นเลย มันจะคล้ายๆ พันนั้นแหละ มันลูกส้มหลมพี มันก็หรอยไปอีกแบบเนี่ย ครั้งแรกเลยทุกคนนะ ที่ได้ทดลองต้มและก็ทดลองชิม พอดีแรกเดียวไปบ้านพี่สาว พี่สาวเขาไปตกปลาวันนี้ ถึงเขาให้ปลามา อันนี้ก็เป็นปลาที่เขาตกวันนี้นะ เนี่ย เป็นปลาที่ตกวันนี้ ปลาสดๆ เลยทุกคน ถึงได้ใบส้มป่อยจากบ้านอา น้องของพ่อตา เมื่อกี้สามีไปหามานะ สรุปว่า รสชาติโอเคทุกคน ถ้าใครอยากรู้ว่ารสชาติพันไหนกา ลองไปหาใบส้มป่อยมาต้มส้มแล ต้มส้มไก่ก็น่าว่าหรอยนะนี่ต้มไก่อะ แต่วันนี้ครูย๊ะต้มปลานะ เดี๋ยววันไหนถ้าคล่องๆ ก็เดี๋ยวค่อยต้มไก่ให้แลนะทุกคนนะ เอา สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ
ตักแค่ กินได้เลย
สุกแล้ว